สวัสดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่กับท่านลอร์ดเวเดอร์จะมาแนะนำเรื่องของยาน TIE Striker ให้เราชม โอเคค่ะ เชิญท่านลอร์ดค่ะ
นี่คือยานขนาดเล่นกับ figure 3.75
ก็คือไซส์เนี่ยตั้งแต่ ปีกเรียกว่าความยาวของปีกเนี่ยมากกว่าฟุต คือลำใหญ่เลยทีเดียว อือหือ
แล้วเขามีลูกเล่นตรงที่ว่าสามารถเอาทหาร ตุ๊กตา 3.75 ใส่เข้าไปได้ด้วย
อ่าตัวนี้ก็คือตัวเท่าที่อยู่ในแพ็คแดงแพ็คเขียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้คือ TIE Fighter Pilot นักบินของฝ่ายจักรวรรดิ
ไหน โอเคอันนี้แถมมาให้ด้วยถูกต้องไหมคะ
แถมมาด้วย
อันนี้นี่พับได้แค่ช่วงเอวไหม
พับได้แค่ช่วงสะโพกแต่รุ่นหลังๆนี่ก็จะพับช่วงเข่าได้ด้วยอันนี้เป็นรุ่นแรกๆ
อ่าโอเคเราก็เปิดฝาแบบนี้
แล้วก็ใส่
แล้วเขาก็มี cockpit ที่นั่ง โอเค
แล้วก็จะเห็นเขาจากช่องมองข้างด้านหน้า
อ่าก็คือเรียกว่าเป็นสเกลที่มาจากหนังอะเนาะ
ครับ
โอเค
ลูกเล่นที่2ก็คือการปรับมุมรูปปีก ยานรบของฝ่าย First Order เมื่อเข้าจู่โจมจะมีการพับมุมรูปปีกวิธีการคือกดตรงนี้ครับจะมีปุ่มเล็กๆข้างหลังนี้
อืมอืม
การกดเราจะกดให้ดูนะครับ นี่
อืมปีกก็จะหุบลง
ปีกก็จะหุบลงเพื่อใช้ในการจู่โจม
อ่าก็คือเข้าช่องแคบนั่นแหละ โอเค
แล้วก็มีลูกเล่นที่3ของยานประเภทนี้คือการให้เด็กเล่นอย่างจริงจัง จะมีกระสุนมาให้
โอเคของเราให้หนึ่งลูก
ครับกระสุนเนี่ยใส่เข้าไปในช่องปืนดันเข้าไปให้สุด เมื่อมีเสียงดังแกรกคราวนี้คอยดูครับมันสามารถยิงกระสุนออกไปได้ ดูตรงปากลำกล้องให้ดีนะครับ
อ่าอ่า
1 2
ดิฉันจะโดนไหมเนี่ย
3
โอ้โหแต่กระสุนเขาเป็นกระสุนเบาๆเป็นกระสุนเออเป็นกระสุนโฟมอ่ะ
เป็นกระสุนโฟม ไม่สามารถทำอันตรายได้
เออของเขาแบบทำให้สำหรับเด็กเล่นเนาะ
แล้วก็มีความปลอดภัยสูงครับ
อืมโอเค อันนี้ detail ของเขาเรียกว่า
สมจริงเป็น real scale
อื ม อืมมันชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเขาเรียกกันว่าอะไรบ้างคะ
อันนี้คือส่วนช่วงปืนอันนี้มันเป็น
อ่า
funnel เป็นพวกแผงรับแสงอาทิตย์
อ๋อ
เป็นโซลาร์เซลล์
อ๋ออันนี้ตามท้องเรื่องใช่ไหมคะโอเค
ตามท้องเรื่องเลยครับอันนี้คือ cockpit ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ห้องบังคับการก็จะข้างในก็จะมีความสมจริงมีอุปกรณ์มีทหารมีอะไรให้หมดอันนี้เป็นพวก
อืม มีทหารเอ่อ
engine พวกเครื่องยนต์ เป็นระบบเครื่องขับเดี่ยว
อืม อืม
เป็นเครื่องยนต์แบบสันดาปท้าย
อืม
ครับก็ตามนี้เลยรายละเอียดการทำสีอะไรนี่ใกล้เคียงกับในภาพยนตร์อย่างมาก
อันนี้เป็นของสมัยปีอะไรได้คะเนี่ย
อันนี้อยู่ประมาณช่วง Force Awakens นะครับหนังที่มาฉายในช่วงนั้น เป็นของเล่นที่ทำมาสนับสนุนการขายภาพยนตร์
อืม ก็หลายปีแล้วแหละว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อันนี้คือของเก่าสะสมเลย
ครับ
เรียกว่าสภาพแทบสมบูรณ์ไหม
อาจจะสภาพเรียกว่าสภาพกริปสภาพดีเลยทีเดียว
ยังเล่นได้ปกติเนาะ
เล่นได้ปกติครับกลไกทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิม
โอเคเลยแล้วก็จริงๆแล้วกระสุนเนี่ยเขาน่าจะให้มามากกว่านี้ไหม
ใช่ใช่กระสุนน่าจะมีมากกว่านี้ครับ
แต่ว่ามันเหลือแค่อันเดียว
ใช่ใช่อันนี้ผ่านการเก็บสะสมอาจจะมีการหายไปบ้างหรือเอาไปใช้งานอะไรแล้วแต่
อ่า
เหลือตัวอย่างให้หนึ่งลูก
โอเคพร้อมกับนักบิน อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดในยานลำนี้นะคะ ก็มีทั้งคนขับแล้วก็เรียกว่ามีทั้งนักบินแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเขียวๆเขาเรียกว่า
กระสุน
กระสุนโอเค ก็สำหรับ ยานลำนี้แล้วเรียกว่าพร้อมเล่น
อืม
อันนี้อยู่ในร้าน Book and Art นะคะ ก็คือว่าถ้าใครสนใจ ก็แวะดูที่ bookandart.com ได้นะคะ แล้วก็มีในแอปส้มอีกเช่นกัน แต่ถ้าหาไม่เจอหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมยังไง ทักไลน์ ID Toy Closet ได้เลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณ ท่านลอร์ดเวเดอร์ที่มารีวิวให้ แล้วก็ขอบคุณทางช่องด้วย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ